PEA พระทองคำมีผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ 9,714 ราย เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่พักกลางวัน มีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก มีป้ายบอกตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างชัดเจน การออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีระบบการให้บริการที่สะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน พื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และมีการจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ในจุดอันตราย มีป้ายเตือนให้สามารถมองเห็นอย่างชัดเจน มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะอนามัย มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ และมีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่อย่างเหมาะสม ด้านสถานที่มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน ด้วยการติดตั้งดวงโคมโซลาร์เซลล์บริเวณนอกอาคารสำนักงาน นำน้ำแอร์มารดน้ำต้นไม้ แก้วส่วนตัว และถุงผ้า เป็นต้น ด้านบริการ มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ โดยครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ และสำรวจครบทั้ง 6 ประเด็น แล้วนำผลสำรวจมาวิเคราะห์ และออกแบบระบบให้บริการที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน มีผังแสดงขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน เช่น ป้ายบอกตำแหน่งส่วนงานต่างๆ ป้ายแผนผังบริเวณโซนให้บริการ ระยะเวลาในการให้บริการ ป้ายบ่งชี้จุดให้บริการ และป้ายแสดงค่าธรรมเนียมต่างๆ มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการผ่าน SMS โดยแจ้งเตือนครบกำหนดชำระค่าไฟฟ้าจำนวน 2 ครั้ง เพื่อป้องกันการถูกงดจ่ายไฟ มีระบบติดตามสถานะผู้รับบริการโดยช่องทางดิจิทัล เช่น การติดตามการขอใช้ไฟทางอินเทอร์เน็ต การติดตามการแก้ไขไฟฟ้าขัดข้องผ่าน Line Open Chat เป็นต้น มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ด้วยการยื่นขอรับบริการผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่ต้องกรอกซ้ำในการใช้บริการครั้งถัดไป มีช่องทางการให้บริการให้คำปรึกษา และรับเรื่องร้องเรียนหลายช่องทาง เช่น ที่สำนักงาน PEA พระทองคำ โทรศัพท์ของหน่วยแก้ไฟ สายด่วน 1129 PEA Contact Center และมีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการที่เหมาะสมกับกลุ่มผู้รับบริการ เช่น แอปพลิเคชัน PEA Smart Plus Facebook e-Service เป็นต้น มีการจัดทำแผนและประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกอย่างต่อเนื่อง PEA พระทองคำได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้กับการไฟฟ้าต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงกระบวนการทำงาน ด้านการขอใช้ไฟ PEA พระทองคำได้เล็งเห็นปัญหาการขอใช้ไฟฟ้า เพื่อให้สะดวกถูกต้อง รวดเร็ว และประทับใจต่อผู้ที่มาขอใช้ไฟ PEA พระทองคำได้จัดอบรมช่างผู้รับเหมาเดินสายไฟภายในอาคาร ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อให้ความรู้และแนะนำแนวทางการปฏิบัติงาน เพื่อให้สอดคล้องกับระบบงานของ PEA โดยมีกระบวนการทำงาน เพื่อลดระยะเวลาการเดินทางเข้ามาติดต่อที่สำนักงาน จากเดิมต้องมาติดต่อ 2 ครั้ง ให้เหลือ 1 ครั้ง หรือไม่ต้องเข้ามาติดต่อเลย มีแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ โดยมีการจัดตั้งคณะทำงาน และมีการจัดทำแผนตามระบบ BCM เพื่อรองรับกรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน มีการสร้างความเข้าใจกับแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ให้เจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบผ่านรูปแบบเอกสาร ป้ายประชาสัมพันธ์ ด้านบุคลากร มีการวิเคราะห์อัตรากำลัง และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการ ด้านเทคโนโลยี มีระบบจัดเก็บข้อมูลและระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูล เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน เช่น ระบบบริการลูกค้าอัจฉริยะ โปรแกรมประเมินผลความพึงพอใจ ระบบ SAP ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และระบบงานแก้ไขไฟฟ้าขัดข้อง PEA พระทองคำได้นำข้อมูลระบบต่างๆ มาวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาการให้บริการ เช่น มีการนำข้อมูลจากระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และระบบงานแก้ไฟฟ้าขัดข้อง ไปใช้ในโปรแกรม Mobile Workforce Management สำหรับชุดแก้ไฟฟ้าขัดข้อง เพื่อช่วยบริหารจัดการงานแก้ไขไฟฟ้าขัดข้อง สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว มีการนำข้อมูลจากระบบงานแก้ไฟฟ้าขัดข้อง มาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมประมวลผลข้อมูล เพื่อหาแนวทางป้องกันการเกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้อง มีการใช้งานโปรแกรม OPSA เพื่อวิเคราะห์หาแนวทางการป้องกันและแก้ปัญหาด้านคุณภาพไฟฟ้า มาประกอบการแนะนำผู้ใช้ไฟ ให้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีค่าใช้จ่ายที่ลดลง PEA พระทองคำ เราพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center มุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความประทับใจในการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย